คุณอุทัยมองว่าการตั้งรัฐบาลก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเอาผมถามง่ายที่สุดเลยจะสำเร็จไหม ให้เป็นหมอดูทางการเมืองหน่อยได้ไหมครับ
ดูจากตัวเลขเลยนะของ
ครับ
เอ่อกลไกองค์ประกอบ กับการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมัน มันต้องสำเร็จนะ
สามร้อยสิบสองนี่สบายๆ
มันมันต้องสำเร็จนะฮะเพราะว่ามันเสียงข้างมากอะนะครับการที่จะผ่านอะไรมาเนี่ยนะเขาบอกว่า ผ่านทางสภาเนี่ยมาใช้บังคับประชาชนเนี่ยนะฮะมันต้องมันต้องรับความยินยอมของของประชาชนประชาชนมันมาตั้งสภาไม่ได้ก็ส่งตัวแทนมาตัวแทนของเขาว่าสามร้อยกว่ามันส่วนใหญ่นะจากห้าร้อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเพราะนั้นถ้าอะไรที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ตรงเนี้ยนะฮะ ประชาชนก็จะจะรับได้เพราะนั้นถ้าคุณถามว่าจะสำเร็จไหมอ่ะ มันก็มันแท้ผมว่ามันต้องสำเร็จอะถ้าถ้ามันไม่เขาเรียกว่าถ้ามันไม่ผิดธรรมชาติ นะมันต้องสำเร็จ แต่ถ้าเกิดผิดธรรมชาตินะ ผม คุณวรวิทย์ถามเนี่ยผมจะเตือนคุณวรวิทย์ดีกว่า ถ้าผิดธรรมชาติเนี่ยคุณระวังนะอะไรที่ผิดธรรมชาติเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายใหญ่โตนะอืมฮะเราต้องคำนึงถึงว่า เขาเลือกตั้งมานะ เสียเงินเสียทองเป็นพันๆล้านเขาเชียร์ข้ามวันข้ามคืนแดดร้อนเขาไปฟังปราศัยต่างๆเนี่ย ทั้งสองพรรคสามพรรคนะฮะแล้วเขามารวมกันละ ว่าพร้อมที่จะยื่นประโยชน์นะที่ดีแก้ไขปัญหาที่เลวร้ายให้กับประชาชนเนี่ยประชาชนเขาหวังตรงนี้ แล้วอยู่ๆอ่ะ คุณไม่ให้เขาเป็นอ่ะคุณคือใคร คุณคือใครที่ไม่ให้เขาเป็นอ่ะ นะ
สมาชิกวุฒิสภา หลายคนบอกไม่โหวตให้คุณพิธา และเสียงมันก็อาจจะไปไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าโหวตสวนเนี่ยท่านอุทัยมองสถานการณ์มันจะเป็นยังไงครับ
ผมบอกนะ ผิดธรรมชาติไหม ธรรมชาติของประชาธิปไตยอะ แล้วมันโยงไปถึงประชาชนนะ ถ้ามันผิดธรรมชาติ แล้วมันโยงไปถึงประชาชนเนี่ยถ้าประชาชนเขาเกิดรู้ว่าผิดธรรมชาติเขาจะดึงเข้าสู่ธรรมชาติอะอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ เพราะเขาคือตัวธรรมชาติเขาไม่ใช่ตัวผิดธรรมชาติเหมือนคนที่สร้างเรื่องผิดธรรมชาติขึ้นมานะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่อยากให้เกิด ผมบอกให้ก็ได้ นะ คุณอย่าลืมนะว่า อำนาจหรือพลังของประชาชนดูแล้วเหมือนไม่มี แต่เวลามันมีขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนน้ำอ่ะ ดูแล้วเหมือนก็ไม่มีอะไรก็เหลวๆอ่ะ แต่เวลามันเกิด กระทากโค้งขึ้นมาเนี่ยนะอะไรก็เอาไม่อยู่นะ อะไรก็เอาไม่อยู่
มันพังได้เหมือนกัน
มันพังได้เหมือนกันมันใช้คำนี้กันเพราะฉะนั้นผมก็
ครับ
บอกตรงว่า ไม่อยากให้มันเกิด แต่ว่ามันจะเกิดก็เพราะเราไปสร้างเรื่องผิดธรรมชาติขึ้นมา